ทำอะไรกันครับ
ทำขนมครกครับ
ทำขนมครกอาชีพใหม่ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ป๊าป๊าจะพาไปขายขนมครก แต่ว่าสูตรยังไม่ลงตัวนี่ทำกินไปก่อนนะครับห้าหม้อผ่านไปแล้วครับ เป็นยังไงลูกโอเคไหม
ไม่โอเคไม่เหมือนที่ตลาดหน้าปากซอยเลย
มันเหมือนไหมหรือไม่เหมือน
ไม่เหมือนมันจะมีแบบ
ไม่เหมือนเพราะของเราแป้งยังไม่ได้ใช่ไหม
มันจะ แป้งมันยังไม่ได้
อ่ะแป้งเป็นยังไง เป็นยังไงเธอชิมแม่ยังไม่ได้ชิม อธิบายให้ท่านผู้ชมสิคะขนมครกสูตรพี่ดอมโดม เป็นยังไงคะอันนี้ป๊าป๊าผสมสูตรเอง
อันนี้แม่ขายเองครับ
อ่าอันนี้แม่เป็นคนแง่ครับแต่ว่าก็ฝีมือไม่มีครับ
ฝีมือแม่แยะไม่ได้เลยอะดูดิ
ติดกระโคกหมดเลยดิ
โอ้ เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะเลอะ แม่แงะไม่ได้ครับโอ้
มันไม่ เละหมดแล้วครับมันมันติดโคกครับ
โคกปลาไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะเลย
ป้าไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะมันเลยติดโคกค่ะ อืม
แม่ขายได้คุณขายได้ยัง
โอเค
หนึ่งนาทีนะ
วาง จ้ะ